วันนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกาที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ออกรับนายโชติวัฒน์เหลืองประเสริฐประธานศาลฎีกา พร้อมคณะผู้บริหารและข้าราชการศาลยุติธรรมนำผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงรุ่นที่ ยี่สิบหก เข้ารับวุฒิบัตรและเข็มวิทยาฐานะจำนวน หกสิบแปด คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบโอวาทแก่ผู้สำเร็จการอบรมเพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งนี้สถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมได้จัดการอบรมหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงหรือบยส แก่ผู้บริหารระดับสูงในกระบวนการยุติธรรมภาครัฐและภาคเอกชนเป็นประจำทุกปีเพื่อให้ผู้บริหารระดับสูงขององค์กรทุกภาคส่วนได้เสริมสร้างความรู้และวิทยาการด้านกระบวนการยุติธรรมการเมืองการปกครองสภาพสังคมและสภาพเศรษฐกิจอันจะนำความรู้ไปพัฒนาประเทศให้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดเพื่อประโยชน์ของสังคมและประเทศชาติ